พลังงานดีๆ ที่คุณส่งออกมา จากหัวใจของคุณนะคะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณ แม่หมอไม่รู้ใจคุณหรอก แต่แม่หมอแค่อ่านตามหน้าไพ่ พลังงานดีๆ ที่คุณส่งออกมาจากหัวใจของคุณ มาดูกัน ใบที่หนึ่ง Lover คุณมีพลังงานของคนที่มีความโรแมนติกในใจ มีความรัก มีความรู้สึกดีต่อตัวเองและผู้คนคุณรักตัวเอง พลังงานตอนนี้ที่คุณส่งออกมาคือพลังงานของการรักตัวเอง การหลงเสน่ห์ตัวเอง การรู้สึกอยากจะดูแล take care ตัวเอง การรู้สึกถึงความตะมุตะมิในตัวเอง แล้วมันเป็นพลังงานของคนที่มีความโรแมนติก มีทัศนคติที่ดีต่อความสัมพันธ์ คนที่จะมีทัศนคติที่ดีต่อความสัมพันธ์น่ะ มันมาจาก mindset mindset แรกคือคุณมีความสมดุล คุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจผู้คน คุณจึงไม่ตัดสินใคร พอคุณไม่ตัดสิน คุณจึงเกิดความรู้สึกดี มองเขาตามความเป็นจริง มีความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็มันก็เกิดความสัมพันธ์หรือพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งกลมเกลียวนะคะ ธรรมชาติเนี่ยดูดิ ไพ่อะขึ้นมา 3 คำคือ balance balance ก็คือการปรับสมดุล แม่หมออะไม่ใช่รู้สึกแค่ความรักความน่ารักที่คุณส่งออกมานะ แต่คุณอะเข้าใจตัวเองไง ว่าคุณจะต้องปรับ คุณจะต้องแก้ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองตรงไหน แล้วคุณก็ทำของคุณเงียบๆ พอคุณทำเสร็จปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเวลาที่คุณไปอยู่ตรงไหนอะคุณรู้ตัวเองว่าคุณเปลี่ยนใครไม่ได้ คุณปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์โดยที่ไม่สูญเสียความสุขในตัวเองค่ะ ใครพบเจอคุณตอนนี้แม่หมอคิดว่าโชคดีมาก เพราะถ้าใครพบเจอคุณตอนนี้เขาจะเห็นคุณในมุมที่ว่าออร่าจับมากจ้า ดูดี แต่งเนื้อแต่งตัวภายนอกบุคลิกภาพภายนอกก็ดูดี ออร่าภายในความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน แล้วก็คุณเป็นคนที่หัวใจของคุณอะมักจะมองหาความสวยงามและความสุขเสมอ อาจจะมีความรักสวยรักงามส่วนหนึ่ง แต่ว่าคุณอาจจะชอบมองหาดอกไม้ ผีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ ธรรมชาติ แล้วคุณคิดว่าความธรรมดาแบบเนี้ย ความธรรมชาติแบบนี้แหละ แต่มันมีความสวยงามข้างในนั้น มันมีความมากกว่าความสวยงาม มากกว่าดอกไม้ที่สวยงาม คุณมองเห็นประโยชน์อะคุณมองเห็นทุกอย่างด้วยความรักอะคุณมองเห็นประโยชน์ว่าการที่ใครจะเติบโต การที่ดอกไม้จะเติบโตขึ้นมา การที่พวกเขาเหล่านั้นจะต้องแบบให้หมู่แมลงได้ผสมเกสร ให้หมู่แมลงได้มีน้ำหวานกิน เป็นความสุขของโลก คุณมองลึกซึ้ง แม่หมอคิดว่าคุณมีความละเอียดลึกซึ้งและละมุนกับมุมมองในการใช้ชีวิตและกับชีวิตตัวเอง ใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง มันเลยเป็นความรู้สึกว่าคุณไม่มีศัตรู อย่าพูดถึงศัตรูเลยค่ะ อยู่ที่ไหนคุณก็ไม่ได้กล่าวโทษใครทั้งนั้น คุณมองแต่ด้านที่ดี แต่ไม่ได้เป็นการหลอกตัวเอง แต่คุณรู้สึกว่าแม้คนคนหนึ่งที่ไม่ดีอ่ะ คนคนนั้นก็มีจิตที่ดีอยู่ในตรงนั้น แต่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ เพราะไพ่ Lover ไพ่เนี้ย มันเป็นไพ่ของคนที่กำลังจะเจอความรัก กำลังจะมีความรักก็หรือเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิต เป็นคนที่เชื่อในรักแท้ เป็นคนที่มั่นใจในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ไม่ระแวงในความสัมพันธ์ ต่อให้เจ็บขนาดไหนหรือเป็นอะไรมากลับมารักตัวเองเป็นแล้วอะแล้วสมดุลพลังงานได้แล้ว สมดุลตัวเองได้แล้ว จึงเป็นคนที่เชื่อว่าตนเองคู่ควรที่จะถูกรัก คนที่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรที่จะถูกรัก จะไม่เรียกร้องความสนใจ แต่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบและมีความสุข แล้วเวลาที่คนเลือกสิ่งที่ชอบและมีความสุขเวลาลงมือทำ เวลาลงมือกินอาหาร เวลาลงมือแต่งกาย เวลาลงมือทำ มันเต็มไปด้วยเสน่ห์ มันเต็มไปด้วยความน่ารัก มันเต็มไปด้วยความโรแมนติก หลายๆคนนะคะ อาจจะมีเวลาได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ที่สวยงาม หรือพบเจอคนที่ถูกชะตาต้องใจ เพราะพลังงานตอนนี้ของคุณอะดึงดูดพลังงานนั้นกำลังดึงดูดคู่ กำลังดึงดูด partner หุ้นส่วน กำลังดึงดูดมิตรภาพกัลยาณมิตรที่น่ารัก หรือความสัมพันธ์ที่ healthy เข้ามาในชีวิต เพราะคุณมีทัศนคติที่ healthy และจิตใจที่สดใสสวยงามนั่นเอง ขอใต้กองสำรับนะคะซิว่าเป็นอย่างไร ใต้กองสำรับได้ Queen of Swords โอ้โห อันนี้คือพลังงานที่คุณส่งออกมา แต่ลึกลงไปข้างในใจคุณ ราชินีถือดาบ ชัดเจน ตรงไปตรงมากับการใช้ชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่ปกติราชินีถือดาบอะจะชัดเจนแบบตรงเป๊ะ แต่คุณมีความยืดหยุ่น แล้วคุณก็มีความละเอียดลึกซึ้งถึงตรรกะเหตุผลความจริง คุณเป็นจิตใจที่มีความจริงอยู่ในตัวเองอะเป็นความจริงของตัวเอง ทุกอย่างที่แสดงมาเป็นความรู้สึกจริงใจกับตัวเอง ชอบก็คือชอบ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไม่ชอบแต่ไม่ได้เกลียด ใส่ความรู้สึกดีกับตัวเองเข้าไป คุณจึงเลือกสิ่งที่มันเหมาะสมให้กับตัวเอง ทุกอย่างที่คุณอธิบาย ทุกอย่างที่คุณพูด ทุกอย่างที่คุณเลือก ทุกอย่างที่คุณให้คำแนะนำผู้คน ทุกอย่างที่คุณเขียน ทุกอย่างที่คุณทำงาน ทุกอย่างที่คุณถ่ายทอดออกไปค่ะ มันเป็นความจริง มันไม่ใช่ความจริงที่ถูกบิดเบือน มันไม่ใช่ความจริงเพื่อให้ใครยอมรับ มันเป็นความจริงที่คุณซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง เพราะนั้นแม่หมอรู้สึกว่าความสวยงามในใจของคุณอ่ะ คุณมีความอินดี้ คำว่า independent อ่ะ คุณมีความแตกต่าง คุณมีความมั่นใจในความเป็นคุณ และคุณเคารพความแตกต่างของผู้คน แล้วคุณก็ชอบความแตกต่างของคุณมากๆตอนนี้ คุณรู้สึกการได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้เชื่อมั่นในคำพูดคำตอบของตัวเอง ได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็น เหมือนจักระที่5เปิดมากเลยอ่ะ คุณอ่ะ เหมือนกับแบบอยากพูดอะไรที่มันเป็นความจริงก็พูด แล้วเมื่อไหร่ที่พูดแล้วคุณทำผลลัพธ์มันชัดเจนว่าคุณเป็นคนแบบนี้ สิ่งที่คุณถ่ายทอดมา มันแสดงตัวตนที่แท้จริงคือชัดเจนตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ต่อหัวใจ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องก๊อปปี้หรือเลียนแบบใคร ไม่จำเป็นต้องทำให้ใครพึงพอใจ ใครชอบ ใครรัก ใครเกลียด เรื่องของคนนั้น คุณแค่เพียงเคารพตัวเอง เคารพความแตกต่างของคุณ เคารพการเลือกของคุณ คุณมีความทรงพลังในการเลือกนะคะตอนนี้ คุณจะสังเกตได้ว่าคุณไม่ได้เลือกจากความรู้สึกว่ามันจะ perfect หรือมันไม่ perfect แต่คุณเลือกจากความรู้สึกที่แท้จริงจากข้างใน เวลาที่เราทุกคนเลือกจากความรู้สึกที่แท้จริงจากข้างใน มันทำให้เรามีเสน่ห์ มันทำให้เราดูโดดเด่น มันทำให้เรารู้สึกว่าคุณเป็น rare item คุณเป็นสิ่งที่หาตัวจับยาก ใครที่คบกับคุณ ใครที่รู้จักคุณ เขาจะรู้เลยว่าเขาจะได้ความจริง นอกจากความจริงใจจะได้ความจริงได้สัจจะ ได้การเป็นที่ชัดเจน คุณมีการเป็นที่ชัดเจนที่เป็นตัวของเองที่ชัดเจนมาก ทั้งคำพูดไอเดียความคิดการกระทำแล้วแต่คุณไม่อยากจะแบบ เขาเรียกว่าไปแทรกแซงใคร เพราะอยากอยู่เงียบๆ รู้อยู่ รู้ความจริง รู้เยอะด้วย คมในฝักอะไม่พยายามที่จะเปิดเผยอะไร พูดแสดงออกความคิดเห็นเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่คุณคุยกับตัวเองตลอดเวลา คุณคุยกับ Higher Self ตลอดเวลา คุณเขียน คุณบันทึก คุณมองเห็นภาพ Intuition คุณแรงมากนะคะช่วงเนี้ย มันเป็นพลังงานที่สมดุลนะ ภายนอกคุณดูอ่อนโยน อ่อนไหว เข้าถึงง่าย ภายในเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ทรงพลัง เพราะฉะนั้นแม่หมอว่าความดีงามที่มันอยู่ในใจคุณคือความเป็นตัวคุณนั่นแหละ ไม่ต้องอธิบายให้เยอะๆ ความเป็นตัวคุณนี่แหละ ตอนนี้คุณเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แล้วตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมันช่างมีเสน่ห์ แตกต่าง ชัดเจน ทรงพลัง แล้วก็ จะพูดว่าแข็งกร้าวก็ไม่ใช่ จะพูดว่าอ่อนโยนซะทีเดียวก็ไม่ใช่ มันมีความปนกันอยู่อ่ะ มันอธิบายได้ยาก แต่มันเป็นความกลมกล่อมและความรู้สึกว่า อยากมีคนคนนี้ในชีวิตอะ ความรู้สึกที่หมออ่านอยากมีคนคนนี้ในชีวิต อยากจะ ไม่อยากสูญเสียคนคนนี้ รู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ รู้สึกอยากจะคุย อยากจะพูด มีคนอยากจะเข้าหาคุณเยอะมาก ให้ลองสังเกตดู แม้แต่ตัวคุณเองยังรักที่จะอยู่กับตัวเองอะสิ่งดีๆก็จะรายล้อมคุณเสมอ และถ้าคุณคิดอะไร คุณตั้งใจทำอะไร คุณสื่อสารอะไร คุณรักษาสัจจะวาจาของคุณ แม่หมอพูดเลยว่า คุณจะสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตมากมายมหาศาล และคุณรู้ไหมคะว่าไพ่ Lover กับไพ่ราชินีถือเหรียญเป็นตัวแทนของเดือนมิถุนายน คุณจะเกิดราศีอะไรก็ได้ แต่แม่หมอคิดว่าภายใน 6 เดือนนี้ หรือช่วงจังหวะคุณมีเสน่ห์ เพราะ มิถุนาเป็นตัวแทนของการมีเสน่ห์ คำพูด ไอเดีย ความคิด เฉลียวฉลาด พลิกแพลงสถานการณ์ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เจรจาต่อรองสารภาพรัก ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆกับตัวเอง หรือการใช้คำพูด การใช้ไอเดียความคิด จะเฮง จะปัง และจะดังแน่นอน